สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศกันนะครับโดยเฉพาะ ติดตามพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่ง ผู้นำสหรัฐของโจไบเดนนะครับที่จะเกิดขึ้น วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามเวลาท้องถิ่นของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ ล่าสุดนั้นเนี่ยนะครับก็มีการเตรียมการในการรับมือกับสถานการณ์ เขาเรียกว่าสถานการณ์ ที่จะก่อความวุ่นวายในวันดังกล่าว ไรอันแมคคาร์ธีรัฐมนตรีว่าการทบวงกองทัพบกสหรัฐ แสดงความห่วงใยว่าอาจเกิดกรณีเกลือเป็นหนอนจากการที่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติการรักษาความปลอดภัย อาจเป็นผู้ก่อภัยคุกคามเสียเองในวันทำพิธีสาบานตนของโจไบเดนซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบ มกราคมตามเวลาท้องถิ่น โดยภัยคุกคามอาจเกิดขึ้นได้หลายรูปแบบเช่นมีกลุ่มติดอาวุธหรือการวางระเบิดและอุปกรณ์อื่นๆแต่ว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่มีหลักฐานว่าจะเกิดเหตุร้ายแต่อย่างใด ขณะที่ทางการสหรัฐเนี่ยนะครับระดมกำลังเจ้าหน้าที่กองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิประมาณ สองหมื่นห้าพัน นายจากทั่วประเทศมารักษาความปลอดภัยซึ่งเป็นจำนวนที่มากกว่าการทำพิธีสาบานตนครั้งที่ผ่านมาถึงสองเท่าครึ่งด้วยกัน อีกทั้งยังกั้นรั้วสูงรอบทำเนียบขาวซึ่งเป็นสถานที่ทำพิธี ในขณะที่ทางด้านเดวิดโกเมสอดีต supervisor สำนักงานสอบสวนกลางหรือว่า เอฟ บี ไอ ก็พูดถึงสถานการณ์นี้เนี่ยนะครับบอกว่า เจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ เองต้องตรวจสอบรายชื่อบุคคลฐานข้อมูลตลอดจนบุคคลที่ต้องจับตามองเพื่อประเมินและออกคำเตือน รวมทั้งมีการตรวจสอบเหตุการณ์ที่อาจเกี่ยวข้องกับการก่อการร้าย นอกจากนั้นเนี่ยนะครับภัยคุกคามพิธีสาบานตนของโจไบเดนยังรวมถึงกลุ่มผู้ที่จะสนับสนุนนายโดนัลด์ทรัมป์ที่กำลังที่จะสิ้นสุดวาระเนี่ยนะครับจากการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีซึ่งมีทั้งกลุ่มชาตินิยมขวาจัดกลุ่มนิยมคนผิวขาวและก็กลุ่มคนหัวรุนแรงอื่นๆ ขณะนี้ก็มีการได้รับเบาะแสจากในส่วนของหน่วยข่าวกรองว่ามีกลุ่มติดอาวุธหลายกลุ่มจะรวมตัวกันในวันพิธีสาบานตนหรืออาจจะรวมตัวกันหลังจากนั้น ในขณะที่ทางด้านพลเอกแดเนียลอาร์โอคานสันผู้บัญชาการกองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิก็บอกว่าตอนนี้หากมีสิ่งที่บ่งชี้ว่าเจ้าหน้าที่กองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิหรือว่าทหารนายทหารอากาศนายใดก็ตามเนี่ยนะครับมีทัศนคติมีความคิดรุนแรงสุดโต่งก็จะใช้ข้อบังคับทางกฎหมายจัดการหรือส่งให้สายงานดำเนินการทันทีนะครับนี่แหละครับความห่วงใยของการที่จะ รับมือกับพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งของโจไบเดนที่จะถึงในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้ นอกจากกลัวจากผู้ที่สนับสนุนนายโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับที่จะก่อเหตุความรุนแรงแล้ว ทางเจ้าหน้าที่ก็กลัวว่าข้างในเองนั้นมีเกลือเป็นหนอน ก็คือว่ามีเจ้าหน้าที่บางคน ก็ เห็นดีเห็นงามไปกับนายโดนัลด์ทรัมป์ด้วย นี่ก็เป็นเหตุการณ์สถานการณ์ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับในทำเนียบขาวนั้นก็เต็มไปด้วย กองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิเนี่ยที่เข้าไป รักษาความปลอดภัยนะครับไปนั่งกินนอนกินนอนกันอยู่เกลื่อนกลาดทั้ง ในทำเนียบเนี่ยนะครับเป็นจำนวนมากก็เข้าไปรักษาความปลอดภัยก็ต้องดูครับในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้จะเกิดสถานการณ์ความรุนแรงหรือว่าเกิดการจลาจลรวมถึงเรื่องของที่หลายฝ่ายนั้นหวั่นเกรงก็คือการก่อการร้ายจะเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรต้องจับตากับสถานการณ์ในสหรัฐอเมริกาอย่างใกล้ชิดครับ